มาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับ จังหวัดบึงกาฬมีการปล่อยขบวนรถประชาชนเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รอบที่ 2 ครับ วันที่ 11 ธันวาคม เวลา 15 นาฬิกา ที่หน้าศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ นายสุรพล เจริญภูมิ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวประชาชนในการเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โดยมีนายนคร ศิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานด้านความมั่นคง และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมปล่อยแถวอย่างพร้อมเพรียง นายวรพันธ์ ชำนิยันต์ ปลัดจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่า การปล่อยแถวประชาชนในการเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จังหวัดบึงกาฬ รอบที่ 2 ครั้งนี้ สืบเนื่องจากประกาศสำนักพระราชวัง ให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท จังหวัดบึงกาฬจึงได้จัดทำแผนอำนวยความสะดวกในการเดินทาง เพื่อให้ประชาชนทุกอำเภอสามารถเข้าร่วมแสดงความอาลัยได้อย่างทั่วถึงและเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยได้กำหนดรอบการเดินทางออกเป็น 4 รอบ รวมจำนวน 3,000 คน จังหวัดได้มีการมอบหมายให้ทุกอำเภอประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชน จัดทำบัญชีรายชื่อ ตรวจคัดกรองผู้มีความพร้อมด้านสุขภาพ และจัดทำป้ายคล้องคอประจำตัวผู้เดินทาง นอกจากนี้ได้มีการจัดผู้ประสานงานประจำรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สมาชิก อส. เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและ อสม. เพื่อกำกับดูแลความปลอดภัยตลอดทั้งเส้นทางด้วย พร้อมทั้งจัดระบบสื่อสารและรายงานสถานการณ์ในภาพรวมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในรอบการเดินทางรอบที่ 2 นี้เป็นการเดินทางของประชาชนจากอำเภอเมืองบึงกาฬและอำเภอบุ่งคล้า จำนวน 750 คน มีการใช้รถบัสจำนวน 15 คัน โดยก่อนออกเดินทางยังมีการตรวจความพร้อมของรถบัส โดยเฉพาะอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลมยาง ไฟหน้า ไฟท้าย อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินบนรถต่างๆ รวมไปถึงตรวจสุขภาพ ตรวจวัดความดัน เป่าแอลกอฮอล์ ลงทะเบียนคนขับรถบัสทุกคนก่อนออกเดินทาง โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เดินทาง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่า ขอให้ประชาชนชาวบึงกาฬที่ได้มีโอกาสเดินทางไปเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมกับประชาชนทั่วประเทศ เดินทางปลอดภัย และขอให้ทุกคนปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สมพระเกียรติ เพื่อเป็นการแสดงความอาลัย แสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ตราบพระชนชีพ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬเมื่อวานนี้นะครับ ได้มีการปล่อยขบวนรถนะครับ เพื่อนำพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็เป็น 2 อำเภอนะครับ ก็คือจะมีอำเภอเมืองบึงกาฬ แล้วก็อำเภอบุ่งคล้านะครับ เดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพนะครับ ตอนนี้ก็ถึงกรุงเทพมหานครอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ก็จะมีการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพนะครับ แล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ซึ่งก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ คอยดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ มีตำรวจนะครับ มี อสม. มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬของเราครับ
ขบวนรถนะครับ โดยแบ่งเป็นสองขบวน จำนวนหกคันนะครับ หกรถบัสนะครับ
เดินไปบอกเขาเลยว่าขอเก้าอี้ปฏิบัติงานหน่อย เดินไปบอกเลยว่าขนส่งขอเก้าอี้ปฏิบัติงานหน่อย พยาบาล มีคนมาเขียนขบวน 2 พี่อยู่ขบวน 1 หรือขบวน
กล้องนะครับ
กล้องนี้ค่ะ กล้องนี้
อบจ. ด้วย